ชีวิตของคนเรามีทั้งด้านดีและไม่ดี มีทั้งรวยและจน อยู่ที่แต่ละคนจะเลือกว่าอยากมีความสุขหรือความทุกข์ แต่สำหรับเธอคนนี้ชีวิตอาจไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ เคยตกต่ำถึงขั้นเป็นเด็กรับจ้างล้างจาน เก็บขวดชั่งกิโลขายมาแล้ว แต่เธอตั้งเป้าไว้ว่าอยากรวย เพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ที่เป็นหนี้นับล้าน ด้วยการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ จากเงินเก็บตลอดชีวิต จนวันนี้กลายเป็นเศรษฐี100 ล้าน แต่ใครจะไปรู้ว่าเธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราจะมาทำความรู้จักกับเธอ พัดสอนธนาเศรษฐหิรันในช่วง ตอมแมลงวัน
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณคณะหรือว่าคุณพัดสอนนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังโปรยไปแล้วก็คือเหมือนกับจุดเริ่มต้นของคุณคณะในการสู้ชีวิตเนี่ยเริ่มจากการที่คุณพ่อคุณแม่ติดหนี้เป็นล้านมาก่อนใช่ไหมฮะตอนเด็ก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ คือหนี้สินเนี่ยมาจากการที่เราค้ำประกันให้กับคนที่เราไว้ใจ
ๆอืมแล้วหลังจากนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกเนี่ยเราช่วยคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างฮะ
อืม
พอเราทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ประสบปัญหาค่ะก็คือครอบครัวเรามีปัญหาจากการที่ต้องมาชดใช้หนี้แทนคนอื่นใช่ไหมคะแล้วในระหว่างนั้นยังเรียนหนังสืออยู่
อืม
อืม
ที่บ้านก็เป็นข้าราชการธรรมดาค่ะเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะคือเป็นคนธรรมดาเป็นคนต่างจังหวัดแล้วพอเวลาที่พอเรารู้ว่าที่บ้านมีปัญหาค่ะเราก็ต้อง คอยเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่าย
อืมตอนนั้นคุณคณะอายุเท่าไหร่คะ
อืม
ตอนนั้นเป็นช่วงวัยสมัยคือเริ่มมีหนี้นิดตั้งแต่ประถมเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
จนไปช่วงระหว่างตอนที่เราเข้าสู่มหาลัยอันนี้เราเริ่มจะรู้ตัวละตอนไปมหาลัยได้เงินวันละ40 บาท
โอ
โอ้้ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะ
<laughs> แล้วก็ ใช่แล้วก็ไม่ได้พักอยู่หอพักข้างมหาลัยนะคะหรือว่าเหมือนกับเดี๋ยวนี้ก็คือต้องเดินทางเที่ยวจากในเมืองอะค่ะ
ครับ
มาไปที่ตัวมหาลัยด้วยรถสองแถว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อืม
เรียนเสร็จรีบกลับบ้านไปทานข้าวที่บ้าน
ค่ะ
เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงนั้นนะคะ
อืม ครับแล้วช่วงนั้นเราพยายามหารายได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็เราเริ่มคิดแล้วว่าอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราบ้างที่เราจะสามารถทำให้มันเกิดเป็นมูลค่าได้อย่างเช่นเราเห็นกระป๋องโค้กอะค่ะที่เขาอยู่ทำริมข้างทางเราก็
อืม
เก็บมาชั่งกิโลขายได้เพราะว่ากิโลนึงเนี่ยมันก็ประมาณ35 บาท40 บาท
อืมแถวเก็บแถวบ้านเราหรือว่ายังไงคะ
ตรงไหนที่มันมีค่ะเช่นแต่ว่าเราจะมีช่วงเวลาเก็บของเรานะคะเช่นตอนเขาเลิกเรียน
ครับ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นตอนที่ไม่ค่อยมีคนเห็นละ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มันเป็นการที่เราไม่ไปลากถุงทำให้เขารู้สึกว่าเราวุ่นวายกับเขาอะค่ะแล้วก็กระดาษเอกสารไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใช้แล้ว
อืม
อาจารย์ตรวจเสร็จแล้วไม่ได้ใช้เราก็จะเก็บมารีไซเคิล
โอ้ตอนเรียนนี่เอกสารเพียบเลยนะฮะ
ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นก็มีรับจ้างพิมพ์งานให้เพื่อนด้วย
โอ
ปริ้นงานพิมพ์งานมีใครฝากปริ้นไหมอะไรยังไงแล้วก็มีเครื่องปริ้นจากการที่เราแบบไปรับจ้างออกแบบรับจ้างทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่างเลยค่ะแล้วเราก็ได้เครื่องปริ้นมาแล้วเราก็พิมพ์งานรับพิมพ์งานให้
้ ครับ
ค่ะ
เพื่อนรับปริ้นเพราะว่าเพื่อนจะไม่ว่างใช่ไหมคะเราไปขอไปเสนอตัวเลยว่าเดี๋ยวฝากพิมพ์ให้ไหมปริ้นให้ไหม
โอ้โฮ
แล้วก็เลยเป็นรายได้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มีการเอาเศษขยะที่เป็นของเหลือใช้ในสายตาคนอื่นนะคะ
อืม
เอามาประดิษฐ์ทำเป็นของประดิษฐ์
อะไรบ้างคะอย่าง
นึกถึงอ่ะกระเช้า หรูหราที่เขาติด ริบบิ้นติดกระเช้าที่เขาให้กันตอนปีใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่
ไหมคะใช่
ครับ
ค่ะจะมีริบบิ้น
ใช่ค่ะ กับ พวกกระเช้าหรูๆที่เป็นพวกเหล้า หรือว่าเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ออกแบบเอาริบบิ้นเอากระดาษเอาเศษผ้าค่ะมาทำให้มันเป็นโบสวยๆแล้วเราก็เอาไปเสนอส่งขายจริงๆอะทำแค่อันเดียวก่อนแล้วเราก็ไปถามร้านผลไม้ที่เป็นร้านขายดีที่จังหวัดอะค่ะแล้วก็
โอ้โฮ ครับ
ร้านขายเครื่องดื่มร้านขายเหล้าขายเบียร์ค่ะ
อืม
ถามเขาว่าเขาอยากได้ไหม
ครับ
พอเขาเห็นเราเขาก็ สนใจปกติเขาต้องรับอยู่แล้วจากสำเพ็งอย่างเงี้ยค่ะเราเข้าไปเสนอเลย
ค่ะ
กลายเป็นว่าช่วงปี1ปี2ปี3ปี4
อ๋อ
4ปีตอนที่เรียนปริญญาตรีค่ะมีรายได้จากตรงนี้
ครับแล้วตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมว่าเราทำงานหารายได้เองด้วย
รู้ค่ะแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำด้วยกลายเป็นกิจกรรมที่บ้านเลย
อ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่บอก
ค่ะ
ค่ะ
ไหมว่าโอ้คะน้าไม่ต้องทำหรอกลูกเหนื่อยแล้วบางทีการเก็บขยะเนี่ยเพื่อนๆจะมองคะน้าว่ายังไงเออ
คือขยะเนี่ยเราไปเก็บตอนที่เขาเลิกแล้วดังนั้นเนี่ย
ครับ
เหมือนกับเราก็ไปแอบเก็บโดยที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามันกระตกกระตากอะค่ะ
อืม
อืม
คือเราอย่ามองว่ามันเป็นการเก็บขยะที่ไม่ดีค่ะเรามองว่ามันเป็นการทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้น
ครับ
อืม
ด้วยความที่ให้คิดแบบนี้นะคะ
แต่ด้วยความที่เราเรียนแล้วเราต้องเจอเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่าเราต้องหา
ค่ะ
เราไปเก็บขยะแบบนั้นด้วยเออ
งานแล้วก็ทำงานหนักขนาดนี้และเก็บขยะด้วยเนี่ย
<laughs> เพื่อนเนี่ยจะคิดว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงที่ทำไมผู้หญิงคนนี้ดูมีเวลาทำนู่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้อะค่ะต้องหาอะไรทำรู้สึกว่าเรายังต้องช่วยที่บ้านอีกแล้วก็ต้องช่วยที่บ้านเนี่ยหาเงินเข้ามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ยังดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยของพวกนี้นะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยค่ะรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำที่เพราะว่ามันเป็นเงินที่เราหาได้เองทั้งๆที่เรายังเรียนไม่จบแล้วก็สามารถที่จะทำให้มันเกิดเป็นเงินได้
อืมตอนนั้นนี่มีแวบๆเข้ามาในหัวไหมครับว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะไปทำงานเต็มที่ไปเลยดีแล้วเลิกเรียนดีหรือว่าต้องทำงานยังไงดีตอนนั้น
อ๋อ นะให้ความสำคัญกับการเรียนมากค่ะเพราะว่าในระหว่างเรียนนะมีทำงานประกวดทำงานออกแบบเวลาที่เขามีจัดงานอะไรก็ตามนะจะคอยส่งผลงานไปเสมอ
อืม ครับ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ฐานะไหนอะค่ะไม่ว่าเราจะยากดีมีจนมีหนี้มีสินแต่สิ่งที่เราหยุดไม่ได้คือการเรียน
อ๋อ
เพราะว่าการเรียนเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าเรายังเรียนอยู่ เราก็สามารถที่จะหาอะไรมาทำที่บ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นการพับถุงกระดาษส่งตามร้าน หรือทำอะไรก็ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราหยุดเรียนไปยิ่งจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอะค่ะ
แล้วมีท้อแท้ไหมฮะแล้วในช่วงที่เราท้อแท้ในตอนนั้นเราคิดกับตัวเองและให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
คุณแม่บอกว่าดีนะลูกที่เราได้มีโอกาสได้ทำเพราะว่าถ้า
ครับ
ยิ่งบททดสอบบทพิสูจน์ ของฟ้าค่ะ ส่งมาให้เราทำยิ่งเราทำได้อะเราจะยิ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วเรามีภูมิคุ้มกันชีวิตที่ดี
อืม
โอ้โหนี่ฮะ
ค่ะ
โหนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของ
บททดสอบจากฟ้า
ค่ะ
คณะนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเรียนจบเสร็จสรรพก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตแล้วตอนนั้นมีเงินพอที่จะไปจุนเจือครอบครัวเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ คือ หลังจากที่เรามีรายได้จากการรับพับริบบิ้นทำโบค่ะส่งตามต่างจังหวัดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นร้านเอ็มผลไม้ร้านลิ้มเจริญ
ครับ
แล้วก็ร้านพัชรีเครื่องเขียนส่ง3เจ้านี้เลยตลอดยาวหลายปี
อืม
ก็ได้เงินมา แล้วเราก็เอาไปให้คุณแม่ค่ะ เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เอาไปผ่อนบ้าน คือที่บ้านนะคะพอเราเริ่มรู้ตัวว่าเรามีวิกฤตนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดได้ว่าถ้าเราอะทำห้องพักเล็กๆอะค่ะ แล้วก็เอาเงินที่ได้จากตรงนี้ค่ะ มาจ่ายค่าห้องพัก เป็นเหมือนเป็นห้องเช่าอะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเงินที่ได้กำไรจากการจ่ายค่าเช่าตรงนี้ค่ะ มาจ่ายหนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
มันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถมีทั้งอสังหาเล็กๆของเราเอง เหมือนเราได้อสังหาแล้วเรามีผู้เช่าแล้วเราก็เอากำไรจากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอามาจ่ายหนี้สินอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เป็นการต่อยอดคือเรื่องตรงนี้ค่ะ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบแต่ว่าถ้าเราลองพิจารณาให้ดีเนี่ย เงินอยู่กับเรา เราจะต้องเอาไปต่อยอดแล้วทำให้เงินทำงานได้
ครับมีเงินหมุนแล้วเหมือนมีคนมาจ่ายห่นี้ให้เราแทนด้วยนะฮะส่วนแล้วอสังหาสุดท้ายเป็นของเราด้วยแล้วต่อยอดสุดท้ายกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ด้านความงามได้ยังไงคุณคณะฮะ
ใช ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือด้วยความที่มีความสนใจเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วค่ะ ตอนนั้นเริ่มจากการขายสบู่ก่อน
อืม
ขายสบู่คือสบู่เนี่ยมีกลิ่นหอม ตอนนั้นเนี่ยมีโครงการอยากที่ จะทำสบู่อะค่ะส่งออกต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ ก็เลยไปได้สบู่มา ตอนนั้นไปที่สวนลุมไนท์ค่ะ แล้วก็สบู่เนี่ยกลิ่นหอมแล้วเห็นคนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยรุมกันซื้อ เราก็เลยเดินไปถามแล้วเราก็เลยไปขอเจรจาว่าเราขอที่จะเอามาช่วยขายได้ไหม แต่ว่าขอทำมาเป็นแพ็กเกจจิ้งของเราเขาก็ให้ เราก็เลยเริ่มจากการขายสบู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
อืม
แล้วทำให้เราเนี่ยเริ่มมองเห็นว่าอ๋อ เราค่อยๆเริ่มขายก็ทำรายได้ได้นะ
ครับ
ทั้งที่ตอนนั้นก็ยังคงทำงานประจำไปด้วย แล้วก็เรียนปริญญาโทไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ
จนมา เริ่มแตกลายแล้วก็พัฒนามาเป็นขายเป็นเครื่องสำอางอะค่ะ
ครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอีกหนึ่งจุดของคุณคณะก็คือสามารถนำเครื่องสำอางของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทยกว่า
ค่ะ
7,000 สาขาได้
ค่ะ
เราไปต่อยอดจนถึงขั้นเข้าไปในเซเว่นได้ยังไงฮะ
ค่ะในระหว่างที่เรียนปริญญาโทค่ะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางที่แม่ฟ้าหลวงแต่ว่าเป็นวิทยาเขตที่กรุงเทพนะคะแล้วก็พอเราเรียนเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการวิจัยตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนใกล้จะจบอะค่ะเราก็มาคิดค้นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วผิวคนเราที่มีปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ อืม
กันนะเพราะว่าเราด้วยความสงสัยแล้วเราก็อยากที่จะรู้ว่า ผิวเกิดปัญหาเนี่ยจากอะไรเราก็เลยศึกษาวิจัยเรื่องนี้จนเราทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผิวของคนไทยอะค่ะ
ครับ
ไม่เนียนมีปัญหามาจากสภาพอากาศของประเทศไทยเอง
อ๋อ ครับ
อืม
ทีนี้มันเลยเป็นต้นเหตุทำให้เราเนี่ย ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะก็คือการกักเก็บความชุ่มชื้นรอบๆบรรยากาศที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะช่วยส่งผลทำให้เป็นเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันให้กับผิว
อืม อืมอืม
เหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำอะค่ะ
อืม
ก็จะแห้งใช่ไหมคะ
ครับ ก็ต้องให้ความชุ่มชื้นกับเขาไป
ใช่ถ้าความชุ่มชื้นปุ๊บสิ่งมีชีวิตมันอยู่ได้ด้วยความชุ่มชื้นผิวเรา 70% ในร่างกายเนี่ยเป็นน้ำดังนั้นเนี่ยถ้าเราเติมน้ำตั้งแต่แรกแล้วก็ใส่
ครับ อืมอืม
active ที่มีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวอะค่ะผิวย่อมจะได้รับการดูแลที่ดี
ครับนี่ฮะกว่าจะ
อืม
ค่ะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์มาได้ถึงจุดนี้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวที่สามารถปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้ด้วย
ได้ค่ะพอตอนที่เราเริ่มวิจัยสูตรได้เสร็จปุ๊บเราก็หาช่องทางในการที่จะขอติดต่อเข้าสู่ CPO ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มทดลองการขายครั้งแรกเนี่ยเราเข้าไปติดต่อขอที่เซเว่นแคตตาล็อกขาย
อืมอืม
ที่ในเซเว่นนะคะ
ครับ
จะเป็นแคตตาล็อกเราขอ test สินค้าที่นั่นแล้วก็ขายยอดขายดีมากแล้วก็ทางแคตตาล็อกก็เลยให้โอกาส มาขายที่แคตตาล็อก on shelf ค่ะแล้วก็ได้ขายที่
ครับ
shelf 7,350 สาขาทั่วประเทศค่ะ
นี่ฮะในที่สุด
อืม ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี่ฮะอยากให้คุณคณะฝากให้กำลังใจสำหรับท่านผู้ชมที่ตอนนี้กำลังสู้ชีวิตหน่อยและอาจจะกำลังท้อแท้อยู่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดีฮะ
ค่ะ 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 คือจริงๆแล้วอะค่ะ หลายๆท่านจะชอบถามว่าจะทำยังไงไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีความสามารถอะไรเลยคณะอยากจะบอกเลยค่ะว่ากล่องอะคณะก็ออกแบบเอง
อืม
รูปภาพทุกภาพที่ใช้อะค่ะคณะก็ ค่อยๆเรียนรู้ เปิด Photoshop อะค่ะเปิดโปรแกรมทำกล่องค่อยๆทำทีละขั้นตอนกล้องที่ใช้ในการถ่ายสินค้าโฆษณาทุกอย่างคณะใช้แค่กล้องโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายไปกว่าคนอื่นเลยแต่การที่เราอยู่กับงานของเราและเรามุ่งทำให้ถึงที่สุดอะค่ะ คือความสำเร็จเริ่มต้นจากวันนี้ที่เราลงมือทำอะค่ะ
อืม
ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรุ่งนี้แต่มาตั้งแต่ตอนนี้ว่าตอนนี้เราทำอะไร
ครับ
อืม
นี่ฮะคุณคณะคือตัวอย่างหนึ่งของคนที่สู้ชีวิตมากๆเลยนะครับยิ่งบททดสอบจากฟ้ายิ่งยากเท่าไหร่ยิ่งทำให้คนเราแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นและมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเท่านั้นวันนี้ขอขอบพระคุณคุณคณะมากเลยนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะข
ครับ
ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ
อบคุณมากค่ะ
ครับ
รายการข่าวค้นรับอรุณแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 5:30 ทาง Nation TV นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ